โอเคครับ วิธีการเพิ่มโหมดสปอร์ตนะครับ ให้ท่านเข้าไปเลือกที่ ไอคอนแรกนะครับ เป็น Target นะครับ เป็นรูปสีส้มๆอันนี้นะฮะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป้าหมายที่ท่านต้องการนะครับ เช่นจะต้องการให้มันฟิตขึ้นนะครับ ก็กดอันแรก หรือต้องการลดน้ำหนักนะครับ กดอันที่2นะครับ ผมเลือกลดน้ำหนักนะครับ Target ที่ตั้งไว้ผมเลือกสัก 50 กิโลนะครับ โอเค เราก็ ลองเพิ่มโหมดสปอร์ตเข้าไปนะครับ ในนี้เนี่ย ในนาฬิกาเนี่ย จริงๆแล้วโหมดสปอร์ตเนี่ย มันจะมีเป็นแค่ running อย่างเดียวนะครับ นะฮะ เราสามารถเข้าไปเพิ่มได้นะครับ โดยการ add sport ตรงนี้นะครับ อันล่างนะครับ แล้วเราก็เลือกประเภทกีฬานะครับ ต้องการเป็นอะไร เป็นฟุตบอล กด confirm นะครับ ระยะเวลาสัก 40 นาทีนะครับ จะให้ซ้ำคุณจะเล่นวันไหนนะครับ ก็เลือกวันไปนะครับ โอเค แล้วกด confirm นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะ ดูในนี้ สักครู่นะครับ อ๋อ โอเค ผมต้องกด finish ก่อน โทษทีครับ คราวนี้ กด finish นะฮะ แล้วลองเข้าไปดูในนี้ใหม่นะครับ training เคมี soccer เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เราเพิ่มกีฬาอีกก็ได้นะครับ เราเลือกไปที่สมมุติผมจะเลือกเป็น gymnasium อันนี้จะเป็นฟิตเนสนะครับ หรือเป็นโยคะก็ได้นะครับ ระยะเวลาชั่วโมงหนึ่งนี้นะฮะ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัส กด confirm นะครับ มันก็จะขึ้นมาในนี้นะครับ แล้วกด finish นะครับ แล้วก็ไปดูที่แอปนะครับ ก็จะมีโยคะเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนวิธีการ ถ้าเราจะออกกำลังกายนะครับกำลังจะเตะฟุตบอลละหรือจะเล่นโยคะก็ได้ หรือจะวิ่งก็ได้นะครับ ให้เรากดค้างนะครับ เพื่อเป็นการเข้าสู่โหมดกีฬานะครับ นาฬิกามันก็จะนับด้วยตัวของมันเองอาจจะวัด heart rate ด้วย วัดระยะทาง วัดแคลอรี่ด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดค้างเช่นกันนะครับ ที่ตัวนาฬิกา มันก็จะคำนวณค่ามาให้นะฮะ ว่าเราออกกำลังกายไปเท่าไหร่ นะครับ โหมดสปอร์ตจริงๆจะมีอยู่ประมาณนี้ฮะ ใช้งานง่ายนะครับ กด Add Sport นะครับ แล้วก็ไปเลือกกีฬา แล้วก็กด Finish นะครับ ลองเล่นดูนะครับ ไม่ยากนะครับ อื่นๆก็จะเป็นหน้าจอการอธิบายการใช้งานอื่นๆ เช่นจำนวนก้าวในแต่ละวันนะครับ จำนวนก้าวแล้วก็มีแคลอรี่เท่าไหร่นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ โอเค มีแจ้งเตือนเขาเรียกว่าวัดการนอนหลับนะครับ เป็นตัว Auto Sleep นั่นแหละ ก็จะบอกว่าเราหลับลึกหรือหลับไม่ลึกเท่าไหร่ เรานอนไปกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยฮะเขาก็จะคำนวณมาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นตารางนัดหมายนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ภายหลังนะครับ ในคลิปต่อไป อันนี้จะเป็น heart rate นะครับ ในแต่ละวันเดี๋ยวเขาก็จะคำนวณให้นะครับ จะเป็นเส้นกราฟขึ้นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างดูในหน้าเพจนะครับ ลองเข้าไปดูก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอจบโหมดสปอร์ตเพียงเท่านี้นะครับ